ค่ะมื้อนี้มาตามอาจารย์อี๊ด เพิ่นให้เพื่อนบ้านตำลาวให้มาแล้วด่วนๆ ให้วิ่งบนล่าง ไปกลับจะเป็นตัวใดไปติดตามอาจารย์อี๊ดได้เลยค่ะ
โทรไปไม่เห็นรับสายเลย
โอ้วันยุ่งมากเลยครับ
อ๋ออิดว่าเอ๊ะหมอหลวยเป็นไรวะนี่จะเอาหวยลาววันนี้ใช่ไหม
ครับผม
อัดคลิปหรือยัง
ตั้งแล้วครับ
อ๋อเหรอนึกว่าทำกับข้าวเสร็จแล้วค่อยโทรมาใหม่
<laughs> อ๋ออาจารย์นี่กำลังติดทำกับข้าวแล้วครับ
ไม่เป็นไรอีทปิดถังแก๊สแล้วโอเคอัดคลิปเลยก็ได้เอาอัดคลิปเลยก็ได้
ครับผมครับ ได้ครับ
โอเค เออวันนี้หวยลาววันที่15รูด8กับ0
8 กับ 0
เน้นที่0
ครับผม
ค่ะ แล้วก็จับคู่18 13
8 1 3
28
2 8
20
2 0
38แล้วก็30บนล่างกลับด้วย
บนล่างนะอาจารย์
บนล่างกลับด้วยแล้วก็หลักร้อย803เน้นที่0
8
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตทวนนะครับ
ค่ะ
อาจารย์นี้ให้มา8 กับ 0นี่เป็นตัวรูดนะครับ
ค่ะ
ให้มา18 13แล้วก็28 20 38 30ไปกลับนะครับบนล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีหลักร้อยก็803ให้เน้นคือ0ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผมขอบ อาจารย์
ก็วันนี้ขอให้เข้าเนาะ
ครับผมมีตัวเน้นไหมอาจารย์ไม่ชอบตัวนี้พิเศษนะครับ
คือชอบตัวที่มันติดศูนย์น่ะ
อ๋อติดศูนย์นะครับเดี๋ยวมาเลยวงที่ติดศูนย์นะครับ
ก็คือ20กับ30น่ะ
ครับผม
ค่ะ
เมื่อวานยุ่งจริงๆอาจารย์เมื่อวานเนี่ย
อ๋อ
ครับก็เลยว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้เดี๋ยวว่างเดี๋ยวโทรกลับก็คิดประมาณนี้แล้ว แล้วได้โทรบอกไว้ครับผม
อ๋อค่ะ
ขอบคุณอาจารย์อีทนะครับขอให้
อันนี้จะ
FC โชคดีด้วยนะอาจารย์
ได้จะได้โอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็บ่ได้คุยโดนนะแม่ตุ้ยเนาะเพราะอาจารย์กำลังให้เขาขอค้าอยู่ข้างมาอยู่
ค่ะ
นะครับ มันเฮ็ดก็ขอข้างมาอยู่ก็เลย ยากก็เลย เป็นหยังเฮาก็ พอจะได้ยินเพิ่นให้สัมภาษณ์เนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่า FC ก็สิมั่นใจเพราะเฮาสัมภาษณ์บ่มีเพิ่นเนาะ
ค่ะ
เพิ่นให้ปั๊บ พี่น้องได้ยินเสียงเพิ่นก็มั่นใจแล้วนะ
ก็สิดีกว่าเราคุยเอง
แม่นนะครับ
พอได้ยินเสียงพออั่น
เพราะว่าเขาบ่ได้เองห่อเอง
ค่ะ
นะครับ ก็ถือว่าชัดเจนในตัวเลขเด้อนะครับอาจารย์อีทนะครับให้มาวันนี้ ถือว่าเลขบ่หลายตัวเนาะ
ค่ะ
มี8กับ0นะครับรูดนะครับ8กับ0เป็นตัวรูดเนาะ
ค่ะ
ตัวที่เพิ่นให้มาเด่นๆวันนี้คือติด0แหละครับผมมีบ่หลายตัว
ค่ะ
แน่ๆคือมี20กับ30เป็นตัวเน้นเนาะ
ค่ะ
ส่วนตัวอื่นตัวกันคือ18 13 28 38นะครับ เพิ่นว่าบนล่างไปกลับเด้อนะครับ บนล่างเด้อนะครับ
ค่ะ
เรียกบนล่างได้นี่
ไปกลับบนล่าง
พอรอนะครับพอรอคือบนล่างเนาะ ตำลาวแรงนี้เด้อนะครับ อ่ะ เดี๋ยวช่วยตัวเลขกันนะครับ เสียเวลาตัวเป็นตัวเอาจังหน่อย <laughs> เอาภาพอาศัยกันจังหน่อยนะครับเสียเวลา
ค่ะ งวดนี้ก็บ่หลายตัวปานใดเนาะ
ครับ
1 2 3 4 5
มื้ออื่นก็เป็นรัฐบาลไทยออกเด้อนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจังใดก็สิตามให้เนาะ หลายอาจารย์นู้นท่านไปตามนะครับพอคมก็ท่านไปอยู่งวดก้อนก็3ตัวแตกเด้อ
ที่
พอคม แล้วก็สีเหลือ
หลวงพ่อวัดป่าบ่
พอดี พอวัดป่าก็ท่านไปอยู่เนาะ แล้วก็มี พอพดเนาะสุพลเนาะนะครับ แม่เพชรขนาดตามอยู่แม่เพชรเนาะ
ค่ะ
แม่ไพ่คนสุดท้ายเป็นแม่นเด้อนะครับ ก็สิหลายคนอยู่ดอกนะครับพยายามติดตามดีๆเด้อนะครับ
ที่แม่นอันที่แม่นโค้งสุดท้ายติ
นะครับก็มีทั้งลาวมันก็สิลาวมาแทรกหลายเนี่ย
ค่ะ
ก็สิลงไปเต็มที่กัน จนค่ำเลยไว้พี่น้องมื้อลงงานดูเดือดเลยนะ มื้ออื่นก็มีต่อตามต่อหอนมื้ออื่นเนาะแม่ตุ้ย
ค่ะตามตัวจนเลขออก
ตัวเลขออกเด้อนะครับอย่าประมาทเด็ดขาดเนาะ ยิ่งไกลออกเยอะยิ่งจะแม่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามนี้เด้อนะครับสำหรับ อาจารย์อีทนะครับให้มานะครับ
ค่ะ
เอาไม่ตุ้ยอ่านครับไม่ตัวนี้นะ
เพิ่นให้รูด8กับ0จับคู่18 13 28 20 38 30ไปกลับบนล่างแล้วก็มีหลักร้อย8 3
803
803ค่ะมีส่ำนี้เด้อค่ะ
ให้เน้นศูนย์เนาะ
เน้น0เด้อค่ะ
ก็ตามนี้นะครับสำหรับอาจารย์อีทเนาะผู้ใดมักติดศูนย์ก็คือ20 30นี่แหละ
ค่ะ
ให้ติด8ก็จะมี18บ่28นะครับแล้วก็13นะครับประมาณนี้
ค่ะ
38เนาะ เอาเรียกว่าหลายครูพี่น้องมีตัวเน้นในความนะครับสำหรับอาจารย์อีทนะครับ ตามให้แล้วนะครับก็มีที่คอมเมนต์มาตามให้แน่อาจารย์อีทนะครับก็อยาก
ค่ะ
ตามให้ มาเลยก็ตามให้เนาะนะครับ
เลข
อาจารย์อีทแล้วก็แม่นนี่หรอก
เลขเพิ่นมันบ่มีสามตัว
มันก็แม่นคนเขาบ่มั้ย ไม่ตุยนี่เบิ่งตัวละ
งวดว่าหั้น บ่ได้เข้า
มัน90หรือเปล่า
แม่นบ่
ครับ
อืมผุยฉายแล้วก็ผู้ใดงวดว่าหั้น ว่า <coughs> เพื่อนบ้านตำลาวนี่ก็มีแต่ผู้แม่นๆหลายคนอยู่
ครับ
ที่ว่าเข้างวดที่ผ่านมา วันเข้าวันศุกร์ที่ผ่านมา
ครับ หลายอาจารย์เลยเนาะ
ค่ะงวดนั้น
อาจารย์สมัยก็ตามไปแล้วเด้อนะครับอาจารย์
ชุยชาย
วิชัยตามไปแล้วเนาะ
ค่ะ เดี๋ยว บ่ได้เข้า
มีความ
บ่มี
มีเลข ไปเข้านั่นเนาะ เอาก็ตามต่อแล้วครับสำหรับ
ค่ะ
แนวทางเนาะ
ค่ะ
มีหลายท่านหลายอาจารย์อยู่ให้เฮา เรียกเบิ่งเนาะมาประกอบกันต้อง ง่ายไม่ตื้อ
ค่ะ
เอาหลายๆอาจารย์มาประกอบกันนะครับเพื่อประกัน ประกอบการตัดสินใจและการซื้อเราไปนะครับ
ค่ะ
ลงทุนพอดีพองามเด้อนะครับ นี่
<chuckles>
พี่บางคนคอมเมนต์มาเลยเบิด4,000 5,000
โอ้
โอ้ยไปซื้อจากไหนเนาะซั่นเนาะ
เล่นหลายแท้
นะครับ
<chuckles>
ซื้อพอได้รุ่นครับซื้อพอดีพองามเนาะ
ค่ะ
ตาโต หมอรวยเป็นผู้หาเลขหมอรวยบ่ได้ซื้อหลายเด้ ซื้อ5 บาท 10 บาทด้วยกันนี่แหละนะครับ
4-5,000 ก็แสดงว่าผู้เพิ่นทุนหลาย <chuckles> ซื้อหลาย
ซื้อหลายจังน้อยเนาะ
อันมันบ่ออกมาก็นั่นเนาะมันก็
ครับผม
เสียหลายมันก็
ก็คือนำนะผู้หาเลขให้เนาะนะครับก็ซื้อพอดีพองามเด้อพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ซื้อแบบสนุกสนุกคือเขาจะว่าน่ะเขาประกาศผลเขาก็บอกเด้ฟังลาว
ค่ะแม่นต้องซื้อให้เป็นเนาะ
จุดประสงค์ในการทำหวยลาวในงวดนี้ ทางเขาก็เพื่อความผ่อนคลายเพื่อความสนุกของพี่น้องนะราชันเด้นะ
เพิ่นบ่ให้ซื้อหลายเด้ว่าติ
<laughs> แล้วเขาก็ เขาก็ฟังเขาก็พิจารณาเด้อนะครับซื้อพอได้ลุ้นเนาะนะครับเอาให้โชคให้มันนะครับอาจารย์อีทนะครับกับมี
ค่ะ ค่ะ
เลขวิ่งนะครับหรือเลขรูดเท่า8กับ0นะครับเน้น0ให้มา18 13 28 20 38 30นะครับไปกลับด้วยนะครับหลักร้อยเพิ่นให้มา803นะครับเน้น0โชคมันมาสุขสุขสำหรับนะครับของอาจารย์อีทวันนี้ก็เฮ่ให้แตกให้ปังนะครับแตกยกช่องเอารวยๆสุขสุขคนสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ